ขอพูดถึงสิ่งที่คุณผู้ชมพี่น้องชาวไทยอาจจะไม่เคยรู้จัก
ครับผม
มันมีกระทะอยู่ยี่ห้อหนึ่ง คุณไม่รู้คุณคุณเคยได้ยินไหม Korea King
Korea King อ่าที่พรีเซนเตอร์หล่อๆใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ที่ตัวใหม่แล้วแบบทำดีมากเลยอะ
คุณคุณ อ๋อใช่ใช่ใช่
ที่มีแถมตะหลิวด้วยใช่ไหม
คุณเคยได้ยินมั้ย
เออชื่อคุ้นๆนะ ที่ดัง ๆ ใช่ไหม
เออ
ดังดังมาก
เออ ที่ใครก็อยากได้ใช่ไหมมีแต่คนมาขอขอ
ที่เขาชอบแบบว่า
อ่ะพอ
ส่วนลด
วันนี้ Korea King กระทะอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่เราอยากจะเชื้อเชิญให้คุณผู้ชมมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา คุณผู้ชมครับ เราต้านกระแสไม่ไหวแล้วจริง ๆ มีหลายจังหวัดอยากจะให้เราไปเอา Korea King ไปตั้งไว้ที่แผนกเครื่องครัวที่เซ็นทรัลตามจังหวัดต่างๆ เราขอประกาศตอนนี้เลยนะครับหนึ่งนะฮะ สสีลม สีลมในกรุงเทพ
สีลมสีลมสีลม
เซ็นทรัลสีลม
ค่ะ
สองเซ็นทรัลพัทยา
ครับ
อืม
นะฮะที่เซ็นทรัลเฟสติวัลนะ
ครับ
เซ็นทรัลเชียงใหม่ ติดกับสนามบินนะครับเซ็นทรัลภูเก็ต
โอ้ยไปไกลแล้วอ่ะ
โอ้โหเหนือใต้ไปหมดแล้วตอนนี้
นะและบ้านคุณเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะ
ใกล้บ้าน นี่แหละครับ
นอกจากที่เราจะวางที่แผนกเครื่องครัวเซ็นทรัลทั่วประเทศแล้วตอนนี้นะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สี่ ตุลาคมนะคุณจะมีเวลาอีกไม่กี่วัน เราจัดโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ ที่โรบินสันรามอินทราหรือว่าแฟชั่นไอแลนด์นะครับไปเจอ
ครับ
Korea King ที่ลานโปรโมชั่นโซนพลาซ่าชั้น สาม เรามาเป็นครอบครัว Korea King กันนะครับ พี่น้องชาวไทยพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ วันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวกดนี่เลยนี่ กดเลยครับ กดก่อนตรงนี้ เพราะว่าคุณจะได้ดูคลิปบันเทิงอีกเพียบ